สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับเจ้าปลานีโม่ครับวันนี้นี่อยู่ข้างคอกันเลยเนี่ย อ้าวโชว์ไฟวิ่งเลยครับ ไปก่อน กับเจ้าเป็ดเป็ดเต้นโชว์หน่อยครับ อ๋อ นี่ ซุปเปอร์ฮีโร่แล้วครับ อ๋อ เน่เน่เน่กับหมู หมูหมูหมู เต้นเลยครับ หมูไม่เต้นแล้วอีกแล้ววะ เอาลิงดีกว่าลิงดีกว่าลิงก็มีลิงก็มี โอ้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 เนี่ย เอา นี่อะไรครับนี่โอลาฟ มีอะไรครับบับเบิลบี โอ้โหยังไงครับยังไงครับโอ้ แน่นะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย